ค่ะมาพบกับโบนะคะ จากช่องวันสุขหรรษา ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะทุกคนโบก็จะมาทำคลิปแกล้งอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือโบอะคิดแผนการนี้คิดการที่จะทำคลิปนี้มานานมากแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่ทำให้โบได้ทำคลิปนี้ออกมานะคะ ก็คือวันนี้นะคะทุกคนติมันตัดหญ้าอยู่ที่หลังบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องมาอาบน้ำสระผม เดี๋ยวโบก็จะไปแกล้งมันค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวเวลามันอาบน้ำอะไรเนี่ยค่ะ ทุกคนโบจะเอายาสระผมใส่หัวใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เวลามันล้างออกค่ะทุกคนมันก็ล้างไม่หมดสักทีใช่ไหมคะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบขำรอก่อนเลยได้ไหม <laughs> ต้องแบบต้องตลกมากๆแน่เลยค่ะทุกคนเวลาที่โบทำคลิปอะไรที่แบบเป็นคลิปแกล้งติใช่ไหมทุกคนมันจะ มีความสุขค่ะทุกคนมันจะโอ้ยทำไมวันนี้แบบกูทำสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปนี้ให้สำเร็จนะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจับโบได้ก่อนหรือเปล่ามันจะจับได้ก่อนหรือเปล่ามันจะหันนู่นหันนี่หันมาเห็นก่อนหรือเปล่าในการที่โบจะทำแผนการนี้ให้สำเร็จนะคะทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้โบด้วยแล้วกันนะคะอ๋อก่อนอื่นเลยค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะอย่าลืมเลยอย่าลืม subscribe กดติดตามให้ช่องของโบเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวโบจะ ไปถ่ายตอนที่มันตัดหญ้าดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันตัดหญ้าใกล้เสร็จหรือยังนะคะโอเคไปดูกันเลยค่ะ เวลามันแบบอืมตอนมาอาบน้ำอ่ะเดี๋ยวโบก็จะ ถ่ายคลิป แกล้งมันอีกทีนึงนะทุกคนได้ยินเสียงไหมคะมันกำลังตัดหญ้านะคะทุกคน กำลังเป็น กำลังเป็นคนตัดหญ้าอยู่เลยค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนถ้า เดี๋ยวตอนที่ติมันอาบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวโบจะไปส่องมันก่อน เดี๋ยวถ้ามันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแผนการของโบก็จะเริ่มได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ติมันก็กำลังอาบน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวโบจะเอาอันนี้ค่ะทุกคนไปใส่ในหัวมันนะคะทุกคนไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะโอเคค่ะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงทำกับฉันได้
อื้อหือ ว่าว่าฟอง ล้างไม่หมดสักที เดี๋ยวโดนไหมฮะ อ้วนฟอง ซัก ปะเข้าไปเถอะ แม่งไม่หายสักที
โอเคค่ะทุกคน <laughs> เราก็ทำสำเร็จนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน